แล้วก็ดึง โอ้ โห ความคิดสร้างสรรค์ออกมา ตังเพียบเลย เอาตัวไหนผสมกับตัวไหนดี บึ้ม ตัวไหนดี ลองโอ้โห อ๋อ ตัวไหนดี ไงนี่ไง เกมมันเลื่อนไม่ได้ โอ้แล้วมันเละเป็นขี้แล้ว ตัวไหนดี นี่ไง
จะไปแอบมีกันมีกัน
เละเป็นขี้แล้ว
ก็ไม่มีกันแค่มันนั้น
ตัวไหนดีมันคือมันไม่มีแล้ว
ดักของฉันแล้ว
มังกรคาราม โอเคต้นนี้ ก็ต้นนี้ รีบคิด พ่นใส่ รีบเลย รีบเลย พีชูเตอร์ ใส่พืชตัวนั้นเลย เหมือนเดิมอ่ะเอาเถอะ ตรงไหนดิ ตรงนี้ไม่ได้ตรงนี้ก็ไม่ได้ ตรงไหนมันไม่มีเลยอ๋อนี่ไง เฮ้ย เอาเฮ้ย เอาเฮ้ย สรุปมันไปทางตรงไหนบ้างมั่งเนี่ย มังกรมังกร เออ
ไม่รู้
ขยับไป อืม
ไปได้ยังไงสนุกหน่อยด้วย ไป ยังไง
อ๋อเราสามารถอัปเกรดได้ เอาอัปเกรดเป็นไฟ
ระบายเกียรติบัตร เกียรติบัตรอะไรก็ไม่รู้ ระบายสี หรืออะไรก็ไม่รู้ แบบของป.5
เออเร็วเร็ว มังกรน้ำแข็งไปเลย นี่แหละแค่นี้ก็ทำอะไรลงไม่ได้แล้ว โง่ ดูการคอมโบที่ดีที่สุดเป้ง ยาว ฮอสฮอส
ปืนแรง
บึ้ม
ปืน MS93
ดู โอ้ โอเค perfect perfect กระสุนตัวไหนได้ นี่ไง นี่ไง game over สักทีเออ โอ้โหนานกูนานเนอะมีเกมนั้น นกโฆษณามาแต่ไหนเนี่ย เอา โอ้โห เลดี้เลยอ่ะ ต้นที่มันให้ต้นขี้ต้นควาย มันจะให้ขี้แจกเราใช่ไหมเนี่ย ลุงนี้แจกขี้มาให้เราเหอะ โหให้เงินน้อยน้อย ตูม นี่แหละแค่นี้กลายเป็นสีม่วงแล้ว เฮ้ยเฮ้ยย้อนกลับไป เอาเฮ้ย ลูกโป่งกว่าจะแตกเนาะ เอาใบมะกรูดตีมันเลยเพื่อน เออ ตีมันแตก ตีมันแตก ตูม โอ้ ขาดทุนในร่างกายซะเหลือเกิน เออ บึ้ม ดูดิ ตูม โอเค รู้สาเหตุแล้ว เกลียดไอ้ไก่ซะเหลือเกิน อยู่ทุกที่ อยู่ทุกทาง เตะไม่ได้หรอก เออ ใส่จัมโบ้ออกมาแล้ว โอเค จัมโบ้แล้ว จัมโบ้คนเดิม โอ้ยเนาะ ชีวิตเนาะ ไป ยิงให้มันแหลกเลยเพื่อน ยิงให้มันแหลก ตูม อีกกี่ปี กี่ล้านชาติเมื่อไหร่จะเสร็จ